นะคะในข้อที่สิบเก้านะคะเขาบอกว่าข้อใดเป็นจุดประสงค์ของผู้เขียนข้อความต่อ น้องๆ keyword ขีดคำว่าจุดประสงค์นะคะจุดประสงค์คือความต้องการของผู้เขียนนะคะเวลาน้องอ่านข้อความเนี้ยน้องจะต้องอ่านข้อความเนี้ยในมุมมองของถ้าน้องเป็นคนเขียนข้อความเนี้ยน้องต้องการที่จะบอกอะไรแก่ผู้อ่านแก่ผู้รับสารเวลาเราอ่านเนี่ยถ้าเวลาไปสอบจริงๆเนี่ยให้น้องเอากระดาษคำตอบปิดปิดตัวเลือกไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราถึงควรจะปิดตัวเลือกเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราอ่านแบบเราไม่ปิดตัวเลือกเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเฮ้ยเรามอง choice ใช่ป่ะแล้วเราก็จะแบบลังเลอันนี้ก็ใช่อันนี้เพราะว่าคนออกข้อสอบอ่ะเขาจะออกข้อสอบเขาจะเอาคำตอบที่ถูกต้องมาข้อนึงก่อนแล้วเราก็จะเอาข้ออื่นแต่งมาหลอกลวงลวงตรงนี้นิดลวงตรงนั้นหน่อยนึงนะฮะเราพยายามอ่านแล้วเราสรุปเป็นคำตอบของเราเองเขาบอกว่าหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุตรมีข้อควรระวังพิเศษเกี่ยวกับการเลือกดื่มนมเพื่อให้ได้แคลเซียมอย่าลืมนะว่าในนมมีสารอื่นๆรวมอยู่ด้วยข้อสำคัญที่จะบอกก็คือ <coughs> โปรตีนในนมวัวเนี่ยหากคุณแม่เนี่ยรับเข้าไปมากเกินไปอาจมีส่วนทำให้ทารกในครรภ์เกิดภูมิแพ้แต่กำเนิดได้การระมัดระวังนี้เนี่ยรวมถึงช่วงให้นมบุตรด้วยอ่ะจากที่เราอ่านเขาพูดถึงคุณแม่ตั้งครรภ์แม่ตั้งครรภ์ใช่ป่ะในการที่จะให้นมการที่จะเลือกให้นมกับคุณแม่ตั้งครรภ์หรือหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุตรแสดงว่าเขาบอกว่าเอ้ยเราต้องเลือกนมนะอ่ะทีนี้ถามว่าอ่ะ keyword ต้องมีแม่ตั้งครรภ์นะแล้วก็มีการให้นมถูกป่ะ ให้ข้อมูลสารต่างๆสารต่างๆผิดแล้วเห็นไหม เสนอแนะให้หญิงเลิกดื่มเขาไม่ได้บอกให้เลิกถูกป่ะแต่เขา feel ประมาณแบบเขาเตือนน้องๆเห็นข้อนี้ไหมคะเนี่ยเตือนหญิงตั้งครรภ์ระวังไม่ให้ดื่มนมวัวมากเกินไปน้องสังเกตคำว่าเตือนอ่ะครูมีเทคนิคนิดนึงข้อสอบทุกข้อเลยนะคะที่คำตอบเป็นเตือนเนี่ยให้น้องนึกอย่างนี้นะเตือนคือการพูดในเชิงลบพูดว่าถ้าทำแบบนี้จะเกิดอะไรเป็นการเตือนเพื่อให้ให้ผู้อ่านเนี่ยตระหนักรู้ว่าเอ้ยฉันไม่ควรทำแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดสิ่งที่จะเลวร้ายอะไรต่อไปนี่คือเรียกว่าเตือนนะฟังให้ดีนะเตือนคือการพูดในเชิงลบเหมือนคล้ายๆกับติติงเพื่อไม่ให้ผู้อ่านหรือผู้คนนั้นนะทำอะไรแต่ถ้าอีก keyword หนึ่งคือคำว่าแนะนำถ้าแนะนำทำเลยทำนี้หนึ่งสองสามสี่แนะนำคือบอกทำแบบนี้สิทำแบบนั้นสินั่นคือแนะนำแต่ถ้าเตือนต้องพูดในแง่ลบซึ่งอันนี้พูดในแง่ลบเห็นไหมคะ ประโยคที่บอกบอกในแง่ลบคือตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าอะไรนะลูก เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยดื่มมากไปเนี่ยอาจทำให้ทารกในครรภ์เกิดภูมิแพ้ ถูกปะเนี่ยคือเตือนเนี่ยพูดถึงแง่ลบแล้ว จึงตอบเบอร์สี่แน่นอน